สวัสดี FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้แอดก็มาอยู่ที่งานขาวดำของคุณป้าแอดเองนะคะ ซึ่งคุณป้าก็เสียชีวิตด้วยโรคชรานะคะ อายุ 86 ปีนะคะ อายุ 86 ปีนะคะ วันนี้ก็มาส่งดวงวิญญาณของคุณป้าขึ้นสรวงสวรรค์นะคะ แอดก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณลุง และก็ลูกๆหลานๆของคุณป้าด้วยนะคะ ที่ได้จากคุณป้าไปอย่างไม่มีวันหวนกลับนะคะ ก็ทุกคนก็รู้สึกเสียใจนะคะ แต่ก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าเรื่องเกิดแก่เจ็บตายนะคะ ก็เป็นได้กับทุกคนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่โชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ ให้ไปตอนไหนเนาะ เราก็ต้องทำใจยอมรับในสิ่งที่เป็นนะคะ เนี่ยนะคะ วันนี้ก็มีชาวบ้านมานะคะ มาร่วมงานขาวดำของคุณป้าเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยว
นี่มันจะอ้อมได้ไง เอาเด้อ วันนี้ แต่คนหวยวันตัดเสีย มีกาเวงชลาม
ค่ะ อย่าคำ เลขฝาโลงนะคะ 79 เม็ดเดียวนะคะ และก็ตัวเลขความฝันของลูกชายของคุณป้านะคะ ก่อนที่คุณป้าจะเสียนะคะ ก็ลูกชายก็ฝันได้เลข 7557 เม็ดเดียวนะคะ วันนี้แอดก็เลยมานำเสนอ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดนี้นะคะ เผื่อว่าคุณป้าจะทิ้งโชคไว้ให้กับลูกๆหลานๆนะคะ จะโชคดีในงวดนี้นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนานะคะ ถ้าคุณป้าจะให้นะคะ ก็คงจะโชคดีไปด้วยกันในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2566 นี้นะคะ ค่ะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ ที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ จงโชคดี เฮงๆ รวยๆ ยกช่องไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูแลแก้ปัญหา ยามลำบากขัดสน จนเงินตรา ได้พึ่งพาคุณแม่ช่วยด้วยจริงใจ แม่ของฉันเกิดอยู่หมู่บ้านนี้ หลายสิบปีไม่มีย้ายไปไหน ลูกทุกคนเรียนจบสมตั้งใจ จากแม่ไปมุ่งหน้าหางานทำ แต่แม่ยังเป็นหลักชัยให้แก่ลูก ยังพัดผูกให้ลูกไม่ถลำ คอยถามไถ่ลูกยามท้อคอยแนะนำ ทุกถ้อยคำดังก้องอยู่มิรู้คลาย มาบัดนี้ คุณแม่จากลูกไปแล้ว ไร้วี่แววไม่อาจรู้แม่อยู่ไหน เห็นเพียงร่างที่กำลังจะเผาไฟ ส่วนตัวจริงแม่ไปอยู่ไหน ให้กลับมา วิญญาณครับของคุณแม่สุราย จำนงรักษ์นะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ท่านได้สละเวลานะครับ เพื่อมาร่วมส่งดวงวิญญาณนะครับ ร่างที่ไร้วิญญาณของคุณแม่นะครับ เป็นวาระสุดท้าย ครั้งสุดท้ายในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับ ครับ ก็หลังจากวางดอกไม้จันทน์เสร็จนะครับ ครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติร่วมรับประทานอาหารนะครับ ที่ลานเจ้าภาพนะครับ ลานเจ้าภาพ แล้วก็ถ้าหากท่านผู้มีเกียรติท่านใดนะครับที่ไม่รีบนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน บัดก็ส่งนะ โดยที่บอกให้เนี่ย บัดก็ต้องส่งออกขึ้นนะครับ แต่ทางพระครู โดยเฉพาะทางพระครูสุวรรณนะครับ ละอองนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรนะครับ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ แล้วก็ส่วนทางแขกผู้มีเกียรตินะครับ ในอะไรก็บานโนนะครับ เพื่อ
เผาร่างของคุณป้าแล้วนะคะ ก็จะทำพิธีโปรยทานนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศการโปรยทานนะคะ นี่ค่ะ ผู้คนหลั่งไหลกันมาร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณป้านะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็มาเก็บเหรียญโปรยทานด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ บรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมการโปรยทานนะคะ นี่ค่ะ โอ้
តានុយក្រោយហើយជឿ หน่อย หน่อย